เออก็เลยเอามาทำที่นี่ด้วย เอาไปคิวต้นไม้จะตายเปล่า
ไม่ตาย
ไม่ตายหรอก วันไหนมามามาคิว
เอาดิ
เออฉีดฉีดให้ ฉีดให้ครบก่อน เห็นนู่นน่ะรอปลายปีดีกว่าเย็นเย็นดีกว่า
สวัสดีค่ะทุกคน
รออากาศเย็นเย็นก่อน
สวัสดีค่ะ
ทำอะไร
หนูไลฟ์ใน อินสตาแกรม ทุกคนคะ
อืมเอสเตอร์ของของเราเหรอ
ทำอะไรอยู่คะ
ไอจีใครอ่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพา
อ๋อเอสเตอร์ไลฟ์ไอจีเนาะ
มาดู สวนนะคะ วันนี้พี่เคนเพิ่งเอาต้นไม้ลงแบบเต็มๆ แล้วก็มีแบบ ติดไฟเพิ่มด้วย เดี๋ยวจะให้ดู เอ๊ะ มันพลิกกล้องยังไงนะ นี่ นี่
ฮะ
แนะนำสิ
อันนี้
ติดทำเรา
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้
เรา เริ่มจากตรงไหนดี
เริ่มจากตรงนี้แล้วกัน
สาวมีคนอยากได้อยู่
อ่าฮะ ชุบ
นี่นะ ก็ อันนี้เป็น Green Wall ที่เพิ่งทำลงต้นไม้เสร็จวันนี้นะครับ
ไม่ใช่ก้านส้มเหลือง
ก็ เอ่อถ้าไปตรงนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบมอนกระดูก อันนั้นก็จะเป็น Caramel Marble นะครับ ส่วนนี้เป็นเอ่อ Monstera Borsigiana Aurea นะครับ ข้างบนนั้นเป็น Syngonium Tricolor
อืม
ส่วนอันนี้ที่แปลกใหม่เลยก็คือ อันนี้เป็น Monstera Obliqua Amazonas นะครับ อันนี้เป็นตัวอเมซอนนัสหายากนะครับ
อืม
แล้วก็นี่เป็น เป็น Florida Beauty นะครับ พรุ่งนี้ต้องรดน้ำเพิ่มนะ เพราะว่า อันนี้เป็นวัสดุใหม่แล้วก็มันยังไม่อมน้ำนะครับ
อือหือ
ส่วนนี้ก็เป็นไวโอลีน อันนี้เป็น เป็น Philodendron Patricia นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหาอะไรมา โปะโปะหน่อย
อ่า
วันนี้ลงเหนื่อยมากเลย ส่วนข้างล่างนี่ให้ดูข้างล่าง ข้างล่างพวกนี้ก็จะเป็น Syngonium นะครับ Syngonium Yellow นะครับ หรือ Syngonium Aurea นะครับ อันนี้ก็เป็น Syngonium Green Splash นะครับ แล้วก็นี่เป็น Syngonium Milk Confetti นะครับ
ให้ดูใกล้ๆ
นี่
อืม
ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นแบบว่าพวกมอน แล้วก็ฟิโลนะครับ แล้วก็เดินไปตรงนี้นิดนึง
ไป
ใช่ ใช่ตอนแรกเราคิดไม่สั้น
อันนี้ก็เป็นโอบิกัวเหมือนกัน เป็นโอบิกัวอีกฟอร์มหนึ่ง
แต่ว่าตัดสินใจ
ไม่รู้ว่าจะเป็นฟอร์มไหนเนี่ย <laughs> ก็เลยต้องเอาลองมาเลี้ยงดูก่อน
อ่า
แล้วก็เนี่ยครับ ต้องให้เขาแปะกำแพงไปแบบนี้นะ
ก็คือมันจะเลื้อยขึ้นไป
ใช่ มันมันจะแตกฟอร์ม ถ้าไม่แปะกำแพงมันจะไม่แตกฟอร์มนะครับ
อืม
แล้วก็นี่เป็นมอนสเตล่า lechleriana นะครับ เป็น lechleriana ด่าง หายากนะครับ
อ๋อสวย
หายาก แล้วข้างใน
ไตคัลเลอร์
tricolor อันนี้ก็ tricolor นะ นี่ tricolor Syngonium tricolor นะครับ
อื ม
แล้วก็ไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะเป็น
ได้
เป็น albo นะ
โอเค ไป อืม
มีกล้วยด้วย
พี่
มีกล้วยด้วย
หนูใช้ ไอเอฟเฟกต์นี้มันคือดีมากเลยอะ <laughs> มันคือทำให้เราแบบ หน้าเนียน ดูสุขภาพดี ส่วนตรงนี้เป็น อัลโบ แล้วก็มีมอนเหลืองด้วยนะคะ
อยู่อยู่อ๋อแต่ว่ายื้อไปยื้อไปอันนึงแล้วเก็บอันนึงไว้
นี่ นี่
นี่ก็เป็นพวกอัลโบ แต่นี้แต่นี้ไม่ใช่ อันนี้เป็น เป็นมอนไจแอนตัวหนึ่งที่เป็นสีแบบสีเหลืองสีแปลกๆนะ
อือฮึ
ก็เลย เอามาเลี้ยงดูเพราะว่ามันสวยนะครับ
อืม
แล้วตรงนี้ก็เป็นออเลียทั้งหมดนะ ออเลียกับ อัลโบก็เราจะวางสลับกันสีเหลืองกับสีขาว สีเหลืองสีขาว สีเหลืองสีขาว
อืม
ก็วันนี้เพิ่งปลูกเสร็จ โอ้โห เหนื่อย
ใช่
เหนื่อยมากเลย
<laughs> เดี๋ยวให้ดูกับอัลโบ ใกล้ๆนี่
นี่ ฟลอริดา
ได้ได้ได้ ไปไหมไป
นี่ อ๋อใบนี้สวยจังเลย
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วพอติดไฟแล้วมันดูตอนคืนมันทำให้ดูเห็นชัดเนาะ
ใช่ พวกนี้เป็นไฟเลี้ยงต้นไม้ อันนี้เป็นไฟเลี้ยงต้นไม้นะครับ เราจะเปิด สามทุ่มถึงเที่ยงคืน แล้วก็เปิดอีกทีตีสามถึงตีห้าครึ่งนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ย
อืม
โตไวขึ้นนะครับ เพราะว่า ได้ผลิตอาหาร มากขึ้นเป็นเวลาห้าชั่วโมงครึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าฝั่งนี้มันโดนแดดบ่าย ฝั่งนู้นนะโดนแดดเช้า
อืม
ก็เลยต้องแบบ balance กันต้องมีไฟมาช่วยนะครับ
อืม อืม นี่
โอ้ต้นนั้นสวย
ฟลอริดา ไซส์ใหญ่
อืม
Yellow Flame
โอ้
เทียบกับมือ
ทีนี้ปลูกสีแล้วเนี่ย
นี่
นี่
ไฟมันสะท้อน
แสงไม่ค่อยสะท้อน ปิดไฟฮะ
ชุบ ไม่เป็นไรนี่
ไฟเนี่ยต้องปิดไฟบ้าง
นี่
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือใจแอนที่เป็นสีนี้
ใช่เอ็น
อืม เป็นเดลิซิโอซาที่เป็นสีนี้
ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ใช่ มีน้อยมาก
แล้วมันนิ่งแล้วเหรอ
นิ่งมาก
อ๋อ
โตช้า
นี่
อ้อมสี
พามาดูด้านใน
ใช่แล้วสีมันออก เป็นสีเนี้ยทุกใบเลย
อ๋อ อันนี้ที่ไหนเนี่ย
อืม
อ๋อ จริงเหรอ โอ้ลืมไปหมดแล้วเนี่ย
นี่ ก็
ให้มันเปลี่ยนฟอร์ม
ประมาณนี้นะคะ วันนี้ที่ลงต้นไม้ไป
ให้มันแบบ ขึ้น ก่อน ให้ตัดเวลามันแตกมาจะได้แบบง่าย
อืม
บ๊ายบาย
ๆบ๊ายบายครับอ้าวไม่เห็นเลย บ๊ายบายครับ
นั่นฝั่งนี้ฝั่งนี้ มีไฟ
บ๊ายบายฮะ บ๊ายบาย
ถ้าใครสนใจต้นไม้ติดต่อที่ Instagram แอท วีแพลนท์สตูดิโอ ได้นะคะ หรือติดต่อทางนี้ก็ได้
ครับ โอเค
อืม